สวัสดีค่ะมื้อนี้วันพระมาเอาบุญกับพวกเขาเด้อต้นโพงานเลี้ยงก็มีวันเลิกลาเพิ่นเพิ่นพากันกลับบ้านแล้วเพิ่นตลาดก็มาตั้ง ตั้งวันพระ ชาวบ้านก็กลับบ้านกันหมดแล้ว มาตั้งวันพระมา มาทำบุญแล้วก็มาซื้อของ มาทำบุญแล้วก็มาซื้อของนะคะ มาเที่ยวตลาดนัด นัดบ้านเฮาเด้อ อันนี้อยู่วัดเด้อเนี่ย อันนี้อยู่วัดเด้อ <laughs> มาอยู่บ้านเฮาถ้ามาอยู่บ้านเฮาก็สำบาย ของก็มา ของก็มาตั้งอยู่บ้านเฮาเอง <laughs> มีทุกอย่างเลยนะคะ วันพระสิ้นเดือน เพิ่นสิมา ตั้งยังสิละ
เอานี่เอาก่อนเอานี่ก่อนบ้าง
พูดน่ะ มีหลานก็บ่ยากม่วน <laughs> ทุกอย่างมีหมดเลย นี่คือตลาดเมืองไทยนะคะ มาเที่ยวเมืองไทยเฮาเด้ออากาศดีบ่อันนั้น ไม่ อากาศดีเมืองไทยเรา มาเที่ยวเมืองไทยเราจะเอากระช้อนไปอย่างค่ะคนสวย โอ้ยอย่าไปขายเถอะไม่อยากกินวะเอาขายแต่น้ำมันก็ได้ดอก <laughs> มันก็รวยแล้ว <laughs> เยอะแยะเลย มาเที่ยวเมืองไทยบ่มาบ่ฮู้เด้อว่าเมืองไทยดีปานใดอ่ะ สบายสบายทำบุญเบิดแล้วเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งละเจ้าเบิ่งวะคุณดาวปากแว่นะคะ ช่องคุณดาวปากแว่นะคะ ได้อย่างแน่เต็มเลย <laughs> เอาเบิ่งน้ำกันเด้อช่องคุณดาวปากแว่นะคะ <laughs> ช่องคุณดาวปากแว่นะคะ คนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสหล่อตลอดตลอด คนไทยยิ้มหวานนะคะผู้บ่าวก็ยิ้มหวานเด้อผู้สาวก็ยิ้มหวานเด้อคนไทยยิ้มหวาน มาสยามเมืองยิ้มนะคะ คนไทยยิ้มหวานของเยอะแยะเลย
เราก็ให้เทคนะยะดาวเนี่ย
ฮะ
ก็ให้เทคนะ
ให้เช็คเสียยาย
เอ้ยใช่ไหมเจีย
คุณดาวปากแว่นะคะ มาเที่ยวนะคะ โอ้ย คุณยายก็สวย คุณหลานก็สวย ยิ้มหวานสิยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอ้ย <laughs> มีแต่ยายยิ้มหวาน มาเที่ยวบ้านคุณดาว มาเที่ยวเมืองไทยนะคะทำบุญแล้วก็ทำซื้อของบ้านเนี่ย
พูดอะไรนะดาว
ฮะบ้านเฮานี่แหละมาทำบุญแล้วก็สดใส เที่ยวยิ้มหวานฮะ
ทำบุญน้ำกันเด้อ
สาธุนั่นเราเฮ็ดบุญแล้วได้หยังมื้อเนี่ย
อ๋ออันอันพอได้ได้อีหยัง
บ่ได้หยังมาทำบุญ
อาหารที่ได้สมจิตนั่นละ
โอ้ <laughs> มีแม่บ้านเฮ็ด มาเด้อเยอะแยะคึกคัก ซื้อทุกอย่างเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อทำบุญกับพวกเรานะคะ ทำบุญนะคะ ทำบุญแล้วก็ซื้อของเต็มบ้านเลย คนสวยได้อะไรคนไทยสยามเมืองยิ้มนะคะดูคนนี้ก็ยิ้มสวยเหมือนกันคนนี้ก็ยิ้มงามคือหมูคนนี้ก็ยิ้มงามกว่าหมู
สู้ดาวปากแว่วะเนาะ
<laughs> ด้านดาวปากแว่เด้อค่ะเด้อ มาแก้เหงาเด้อค่ะเด้อเยอะแยะเลยคุณดาวปากแว่ค่ะ คนนี้ค่ะ
เนี่ยสิรอหาอีหยัง
<laughs> คุณดาวปากแว่ค่ะสวยสวยสวยค่ะ ฮะ <laughs>